สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตนะครับประจำวันสะบาโตที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้เราได้มาถึงบทที่เก้านะครับ บทที่เก้าเราจะพูดถึงเรื่องของหมายสำคัญแห่งพันธสัญญา อะไรคือหมายสำคัญแห่งพันธสัญญาวันนี้เราจะมา พูดคุยกันนะครับในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับ อาจารย์ที่มาร่วมรายการนะครับ จากเชียงใหม่นะครับอาจารย์อภิวัฒน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค แล้วก็เรามีอาจารย์จากภูเก็ตนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
แล้วก็เรายังมีอาจารย์ที่มาจากกรุงเทพด้วยนะครับอาจารย์คารมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อาจารย์อุดมแสงสว่างนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติแอดเวนติสอุบลนะครับมาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์
อืม
ยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะศึกษาบทเรียนร่วมกันนะครับก็เชิญอาจารย์ อภิวัฒน์นะครับเป็นผู้นำอธิษฐานในการศึกษาของเราในวันนี้นะครับเชิญครับ
ครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกันพระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในการศึกษาในวันนี้ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจในพระวจนะของพระองค์เพื่อเราจะได้เติบโตขึ้นในพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดตาจิตตาใจของเราทุกคนที่ศึกษาในวันนี้พระบิดาเจ้าขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์กับทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ข้อควรจำของเราในวันนี้นะครับในบทที่เก้านะครับในบทที่เก้าชื่อของบทเรียนหัวข้อวันนี้ก็คือหมายสำคัญแห่งพันธสัญญานะครับข้อควรจำจะอยู่ในอพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบหกนะครับผมจะอ่านให้พี่น้องได้ฟังนะครับบอกว่า เหตุฉะนี้ชนชาติอิสราเอลจึงถือวันสะบาโตตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขาเป็นพันธสัญญานิรันดร์ครับเมื่อหลายปีก่อนเมื่อหลายไม่หลายปีก่อนครับย้อนหลังไปประมาณห้าปีนะครับผมก็เป็นอาจารย์ผู้รับใช้พาร์ทไทม์นะครับก็คือครึ่งเวลา แล้วอีกเวลาหนึ่งก็คือเราไปอยู่ประกาศ ประกาศทำงานประกาศด้วยการ เปิดขายของที่ตลาดนัดนะครับโอ้โหตลาดขายของตลาดนัดก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับในชีวิตของมนุษย์ถ้าเราไม่มีวันหยุดพักนี่เราจะเหนื่อยมากแล้วเราก็จะเหมือนเครื่องยนต์ที่วิ่งไปไม่มีจุดหมาย จะหยุดก็ต่อเมื่อมันน้ำมันหมดจะหยุดก็ต่อเมื่อเครื่องมันพังจะหยุดก็ต่อเมื่อมันเดินต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม อืม
พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้มนุษย์ไปอย่างนั้นนะครับพระเจ้าได้สร้างวันพักผ่อนให้กับเราพระเจ้าได้วันสร้างวันสะบาโตให้กับเราครับเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาครับ เราจะมาคุยกันนะครับว่าวันสะบาโตมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันก็มีสามประเด็นด้วยกันนะครับวันนี้ก็คือว่า วันสะบาโตเนี่ย ได้ มีขึ้นเริ่มมีจุดกำเนิดเมื่อไหร่นะครับ และในข้อที่สามก็จะบอกว่า อะไรทำให้วันสะบาโตเป็นเครื่องหมายเป็นเป็นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญานะครับนี่คือสามประเด็นหลักๆที่เราจะพูดถึงนะครับ มีคำกล่าวบอกว่าโอ้ยวันสะบาโตนี่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับคริสเตียนเลยวันสะบาโตเป็นเรื่องของชาวยิวเป็นเรื่องของคนยิวเท่านั้นนะครับ อาจารย์ทั้งสี่ท่านที่อยู่ร่วมรายการอาจารย์เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ถ้าสมาชิกของเรามาถามประโยคนี้กับเราเนี่ยเราจะอธิบายเขาอย่างไรนะครับก็เชิญอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับอาจารย์ชัยวัฒน์ยิ้ม
โอเคครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในคำถามที่เราถือว่าพบ บ่อยในผู้เชื่อใหม่นะครับเพราะว่าบางทางบางบางทีเขาก็ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องนมัสการ วันที่เจ็ดด้วยหรือในวันสะบาโตวันสะบาโตคืออะไรนะครับซึ่งถ้าเฉพาะคริสเตียนเนี่ยคริสเตียน คงไม่มีคริสเตียนคณะไหนที่ว่าไม่มีวันที่จะหยุดนมัสการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำถามนี้นะก็คือว่าเราถ้าเราจะตอบก็คือว่า เอ๊ะแล้วทำไมต้องหยุดด้วยนะแน่นอนเราก็ต้องหยุดอย่างที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้เกริ่นนำเรื่องไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องมีการพักผ่อนนะครับเมื่อเราพูดถึงคิดว่าถ้าเราพูดดูในหัวข้อต่อไปเนี่ยมันจะให้รายละเอียดให้เราชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าวันสะบาโตเนี่ยสำคัญยังไง นะครับแล้วทำไมเนี่ยพระเจ้าถึงนะหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องรักษาวันสะบาโตนั่นก็คือทำให้เราได้ระลึกถึงนะครับได้ระลึกถึงพระผู้สร้างของเราให้เราเนี่ยได้ระลึกถึงในสิ่งที่มันผ่านพ้นมาและหนึ่งในนั้นก็คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงสัญญาให้กับเราบทเรียนของเราเนี่ยได้เน้นไปที่คำสัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพาดพิงถึงพระสัญญาการรักษาวันสะบาโตทำให้เราเนี่ยได้คิดถึงพระสัญญาและแน่นอนครับวันสะบาโตก็อยู่ในหนึ่งในพระบัญญัติถ้าเรายังจำได้นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะเราได้ศึกษาไปเรื่องของ พันธสัญญากับพระสัญญานะครับใช่ไหมครับคือสองสิ่งนี้มันจะต้องไปด้วยกันแน่นอนนะครับถ้าเราจะยึดถือในพระสัญญาของพระเจ้าว่าที่พระเจ้าจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราเราก็ต้องยึดถือในพระบัญญัติของพระองค์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายๆให้กับเราทุกคนในวันนี้นะครับ
คำถามที่เมื่อกี้เริ่มต้นว่า เอ๊ะ วันสะบาโตเนี่ยมัน ไม่ใช่ของเรานะแต่เป็นของยิวได้ยินบ่อยมากครับในนี้เพราะว่า ผม ได้เติบโตมาในคริสตจักร วันอาทิตย์นะส่วนใหญ่เขาจะ คิดถึงในลักษณะที่ว่าเมื่อถึงพูดถึงวันสะบาโตปุ๊บเฮ้ยอันนั้นเป็นของยิวแต่พูดในลักษณะนั้น แต่เราก็ทราบอยู่แล้วว่าครับว่า อาดัมเอวาไม่ได้เป็นคนยิว นี่แน่นอนนะ อาดัมเอวาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นชนชาติอะไรแต่ไม่ใช่ชนชาติยิวแน่นอน แต่พระเจ้าได้สร้างวันสะบาโตได้ตั้งวันสะบาโตให้กับเขา นี่คือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่า เรารู้ได้แน่นอนว่าวันสะบาโตนั้นไม่ใช่เป็นชนชาติของยิวอยู่แล้วเพราะพระเจ้าตอนที่พระเจ้าสร้างโลกไม่ได้สร้างชนชาติยิวแต่พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาในขณะที่ผมบอกว่า แล้วอาดัมเอวาเนี่ยเป็นชนชาติอะไรไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ชนชาติยิวแน่นอนและทีนี้ในในพระคัมภีร์ใหม่ก็ พระเยซูได้ตรัสอยู่แล้วว่าวันสะบาโตนี้เราตั้งไว้ สำหรับมนุษย์ทุกคน นะทุกคนไม่ใช่ คนใดคนหนึ่งและชนชาติใดชนชาติหนึ่งนะคือมันมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ มี สามารถที่จะอ้างพระคัมภีร์ได้เพราะว่า ไม่มีที่ไหนเลยที่ ว่าชนชาติวันสะบาโตเนี่ยสำหรับชนชาติยิวเพียงแต่พระเจ้าเลือกชนชาติยิวและก็ให้เขารักษาวันสะบาโตที่พระองค์ทรงตั้งไว้ก่อนที่มีชนชาติยิวนะครับก็เลยจะ สื่อสารในในจุดนี้ให้เราเข้าใจ ว่าวันสะบาโตนั้น ไม่ใช่ เป็นของยิวแต่เป็นของเราทุกคนที่พระเจ้าให้กับมนุษย์เราทุกคนครับ
ขอเสริมด้วยนะครับ ครับคือในใน ที่บอกว่าเป็นของยิวนั้นคงไม่ใช่แน่นะครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างมาเพื่อมนุษย์ พระเจ้าสร้างมาโดยแผนการของการ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเมื่อพระเจ้าสร้างโลก หกวันนะครับวันที่เจ็ดพระองค์ทรง หยุดพักนะครับแล้วก็ทรง เรียกให้อาดัมและเอวาเนี่ย มาร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่พิเศษนะครับในการที่มีแผนการในการทรงสร้างตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก่อนที่จะมีการล้มลงในความบาปด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์ทุกคน และเป็นแผนการนิรันดร์ด้วยนะครับดังนั้นสิ่งนี้จึงถูกบรรจุไว้ในพระบัญญัติสิบประการข้อที่สี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับในความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ
ท่านอาจารย์อุดมครับ ถ้าโรงเรียนแอดเวนทิสต์อุบลนี่เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยอาจารย์จะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ ถ้าหากว่าต้องเปิดทุกวันคงจะเหนื่อยมากค่ะ แล้วก็ทุกคุณครูทุกท่านคงจะไม่มีชีวิตชีวา นักเรียนทุกคนก็คงจะไม่คงจะไม่ตื่นเต้น ไม่มีความสุขแล้วก็เหนื่อย มันก็ไม่มีความหมายค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับอันนี้เป็นจากผู้ปฏิบัติงานจริงนะครับ <laughs> บอกว่าคงจะเหนื่อยคงจะไม่มีชีวิตชีวาแล้วคงจะโอ้โหคงจะเซ็งมากนะครับพูดแล้ว คงไม่อยากจะมาคงจะไม่อยากจะทำอะไรอีกนะครับดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาวันสะบาโตวันพักผ่อน เราเริ่มจะเห็นความสำคัญแล้วแล้วเราจะมาดูในพระคัมภีร์นิดหนึ่งนะครับว่า วันสะบาโตไม่ได้เกิดมา ไม่ได้สร้างมาเพื่อชาวยิวนะครับ แต่ว่าพระเจ้าได้สร้างขึ้นมาสำหรับมนุษย์ทุกคนในปฐมกาลบทที่สองนะครับข้อสองข้อสามนะครับ
ปฐมกาลบทที่สองข้อที่สองและสามนะครับวันที่เจ็ดพระเจ้าก็ทรงเสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้นในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าจึงทรงอวยพร วันที่เจ็ดทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำ
แม้ว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเป็นวันสะบาโตแต่ก็พูดถึงการหยุดพักนะครับแล้วการหยุดพักในภาษาฮีบรูเขาใช้คำว่าชาบัตนะครับแล้วภาษาไทยเราก็เรียกว่าสะบาโตนะครับนั่นก็หมายถึงการหยุดพักนั่นเองแล้วการหยุดพักนั้นก็คือในวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดของสัปดาห์นะครับพระเจ้าได้หยุดพักเอ๊ะพระเจ้าเหนื่อยหรือเปล่า พระเจ้าไม่มีแรงเลยพระเจ้าหมดเรี่ยวแรงเลยถึงต้องหยุดพักอาจารย์อภิวัฒน์
อืม
จะตอบคำถามนี้กับสมาชิกของเรายังไงดีครับ
อ่า
หยุดพัก
คือแน่นอนครับพระเจ้าไม่ พระเจ้าไม่เหนื่อยแน่นอน แต่ที่พระเจ้าพักเนี่ยเพื่อประโยชน์ของเรา นะเพื่อประโยชน์ของเราคือพระเจ้าตั้งวันสะบาโตให้กับเราเพื่อที่เรา ได้มีโอกาสมาหาพระเจ้า เพื่อที่พระเจ้าต้องการให้เรานักพักผ่อนจากงานของเราทุกสิ่งทุกอย่างจากการงานที่เราทำมาตลอดทั้งอาทิตย์เพื่อที่จะมาพักผ่อนและจะมารับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับพระเจ้าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์ไม่จำเป็นต้องพักผ่อนแต่ที่ตั้งวันสะบาโตเพราะเราทั้งหลายนะเพราะเราไม่ไม่ใช่เพื่อพระองค์แต่เราครับ
ในที่ที่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างนะเพื่อประโยชน์กับมวลมนุษย์นะครับ จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นอมตะพระองค์ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับพระองค์ไม่ทรงเหนื่อยล้านะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยเหนื่อยล้า ถ้าเราไม่ติดสัมพันธ์กับ แหล่งชีวิตก็คือพระเจ้าเนี่ยเราก็จะเหนื่อยล้านะครับอย่างในกรณีที่เราแยก จากพระองค์โดยความบาปเนี่ย ทำให้เราต้องตายนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เรากลับมาหาแหล่งชีวิตก็คือพระเจ้านะครับเชื่อมสัมพันธ์กับพระองค์เสมอนะเพื่อเราจะได้มีชีวิตนิรันดร์ เพราะมนุษย์เราอยู่นิรันดร์ได้ก็เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นนะครับ ชีวิตเราโดยลำพังนั้นไม่เป็นนิรันดร์
อาจารย์อาจารย์อุดมครับ อาจารย์อุดม
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าวันสะบาโตเป็นพระพรสำหรับการชีวิตของมนุษย์ของเราไหมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะวันสะบาโตเนี่ยเป็นพระพรอย่างมากถ้าพูดถึงทุกๆแห่งนะคะเอ่อเราเราต้องหยุดพัก ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านโรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่ ให้ความสำคัญตรงนี้นะคะเป็นพระเจ้าที่นึกนึกถึงนึกถึงความรู้สึกของเราและสำคัญที่สุดเลยพระองค์ทรงเชิญนะคะเชิญให้เราได้หยุดพักเพราะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ท่านศาสตราจารย์คารมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์หยุดพักพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราเราซึ่งเป็น ผู้ที่ เราเป็นเขาเรียก masterpiece นะคะเป็นที่พระองค์ทรงสร้างเราตามแบบฉายาของพระองค์และพระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นเหมือนพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้เราแล้วเชิญเราที่จะหยุดพักแล้วก็นมัสการติดสนิทกับพระองค์เป็นพระผู้เป็นเนื่องจากเป็นพระองค์เป็นพระผู้สร้างของเราแล้วทำให้เรานั้นเข้าใกล้ชิดกับพระองค์นี่เป็นเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทุกคนนะคะที่โรงเรียนของเราเนี่ย looking forward ตั้งตาคอยวันสะบาโตค่ะอาจารย์คะตั้งตาคอยวันสะบาโตตอนตอนเย็นของวันศุกร์ทุกคนเตรียมตัวพูดแล้วนะคะตอนเย็นของวันศุกร์ทุกคนบอกว่า Happy Sabbath in advance ดีใจมากเลยในตอนเช้านมัสการเช้าหนึ่งวันศุกร์เราบอกว่าวันนี้เราดีใจมากเลยเราจะได้ หยุดพักในวันสะบาโตในวันรุ่งขึ้นค่ะเป็นพระพรอย่างมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับ เราจะไปประเด็นมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับบอกว่า ในบทเรียนก็เขียนบอกว่าเอ๊ะ วันสะบาโตมันเป็นเรื่องที่เกิดที่ภูเขาซีนายมันเป็นเรื่องของก็ยังเกิดเกี่ยวกับชาวอิสราเอลอยู่ดีไม่ได้เกี่ยวกับเราในยุคนี้ ถ้าเราย้อนไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมีหลักฐานที่บันทึกว่าวันสะบาโตเกิดขึ้นก่อนที่จะมีพระบัญญัติด้วยซ้ำที่พระเจ้าจะมอบเขียนพระบัญญัติสิบประการด้วยซ้ำไป อาจารย์จะมีข้อมูลตรงนี้สนับสนุนให้กับพี่น้องสมาชิกของเราได้ ได้เข้าใจในเรื่องนี้อย่างไรครับอาจารย์เชิญเลยครับ
พระเจ้าได้ตรัสว่าให้ระลึกถึงจงระลึกถึงหมายถึงว่าต้องมีมาก่อนอยู่แล้ว วันสะบาโตนี่มีมาก่อนอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ให้เขาระลึกถึง แต่ว่าไม่ไม่ใช่สำหรับตัวเขา ถ้าถ้าเป็นให้เฉพาะเขาเนี่ยพระเจ้าไม่จำเป็นว่าจงจงระลึกถึงว่า ให้ระลึกถึงในในลักษณะนี้คือหมายความว่าจงว่าพระเจ้าต้องการให้เขาคิดถึงในสิ่งสิ่งที่พระองค์ได้สร้างไว้ ให้ระลึกในสิ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับอย่างอย่างที่หนึ่ง ที่พระเจ้าต้อง ที่ไม่คือความหมายคือพระเจ้าไม่ได้ประทานวันสะบาโตให้เฉพาะ คนอิสราเอลณขณะนั้น นะครับนี่นี่คือสิ่งสิ่งที่ผมอยากจะ สื่อสารที่จะให้ทุกคนรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ตั้งวันสะบาโตณขณะนั้น แต่พระเจ้าได้ตั้งก่อนอยู่แล้วเพราะว่าในนั้น
อืม
พระเจ้าว่าจงระลึกถึงคือ
จงระลึกถึง
มีมีมาก่อนอยู่แล้วนะครับ
มีไหม โอเคผมขอเสริมต่อเลยนะครับอาจารย์ ในที่นี้พูดถึงเรื่องของการที่พระเจ้าได้ทรง พูดถึงนะครับหรือว่ากล่าวถึงวันสะบาโตตั้งแต่ก่อนที่จะไปถึงภูเขาซีนายนะครับในขณะที่ ชนชาติอิสราเอลได้รับการปลดปล่อยมาจากแดนอียิปต์นะครับได้เดินทางมาในถิ่นทุรกันดารนะครับ ในบทที่สิบหกเนี่ยเราจะเห็นถึงเรื่องราวของมานานะครับเรื่องราวของมานา ที่ได้พูดถึงเรื่องของวันสะบาโตนะครับ และพระองค์ก็ได้ทรงบัญญัติ พระบัญญัติสิบประการในภูเขาซีนายในบทที่สิบเก้าบทที่ยี่สิบใช่ไหมครับพูดถึงเรื่องเหตุการณ์นี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้บอกให้เรารู้ว่าก่อนที่พระองค์จะทรงประทานพระบัญญัติสิบประการพระองค์ได้ทรงพูดถึง หรือได้บอกประชากรของพระองค์นะครับในเรื่องของวันสะบาโตนะครับวันธรรมดาทั่วไปเนี่ยพระเจ้าจะทรงประทาน มานาให้เขานะครับ แต่วันสะบาโตจะไม่มีมานาให้เก็บไว้สองเท่า และจะไม่เน่าเสียอันนี้คือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้เห็น นะครับในการที่พระองค์ได้ทรงอยู่กับชนชาติของพระองค์นะครับแต่วันอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดเก็บเป็นสองเท่า จะเกิดการเน่าเสียเก็บไม่ได้นะครับดังนั้นสิ่งนี้พระเจ้าได้ทรงเตือนไว้แล้วว่าให้เราทำการรักษาวันสะบาโตให้บริสุทธิ์
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับ เราจะไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในวันหัวข้อวันอังคารก็คือ หมายสำคัญแห่งพันธสัญญาครับ เราจะใช้ข้อพระคัมภีร์ที่จะอ้างถึงนะครับ มีข้อพระคัมภีร์ อพยพนะครับ บทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบสามและข้อสิบเจ็ดนะครับ อาจารย์ทั้งสามอาจารย์คารมก็ได้นะครับ อาจารย์คารมช่วยอ่านได้ไหมครับ
ในอพยพบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบสามนะครับได้กล่าวไว้ว่า เจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่าจงรักษาวันสะบาโตของเราไว้ เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับพวกเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า เพื่อจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ ผู้ชำระเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์เป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับชนชาติอิสราเอลเป็นนิจ ว่าในหกวันพระยาเวห์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแต่ในวันที่เจ็ดทรงหยุดพักและหย่อนพระทัย
อันนี้เป็นข้อคัมภีร์ข้อหนึ่งที่บ่งบอกว่าวันสะบาโตนั้นเป็นหมายสำคัญระหว่าง ประชากรของพระเจ้ากับพระเจ้า คนที่รู้จักพระเจ้าจะรู้จักวันสะบาโต และคนที่รู้จัก วันสะบาโตพระเจ้าจะเรียกเขาว่าเป็นประชากรของพระองค์ คนที่รู้จักวันฉัตรมงคล วันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมานะครับ คนเหล่านั้นก็จะเป็นคนไทย คนที่ให้ความสำคัญกับวันเหล่านั้น คนเหล่านั้นก็เป็นคนไทยนะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเหล่านั้น เขาคงไม่ใช่คนไทยแน่ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์ชัยวัฒน์ยิ้ม
ครับ
มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับเอเสเคียวนะครับ บทที่ยี่สิบข้อสิบสองและข้อยี่สิบนะครับ
ยิ่งกว่านั้นอีก เราได้ให้วันสะบาโตของเราแก่เขา เป็นหมายสำคัญระหว่างเราและเขาทั้งหลาย เพื่อเขาจะทราบว่าเราคือพระเยโฮวาห์ผู้ทรงกระทำให้เขาบริสุทธิ์ และนับถือบรรดาวันสะบาโตของเรา เพื่อจะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้า เพื่อเจ้าจะทราบว่าเราคือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้า
มีพี่น้องผู้เชื่อหลายคนบอกว่าวันสะบาโตไม่สำคัญแล้ว วันไหนก็สำคัญเท่ากันหมดนะครับ พระคัมภีร์สองสามข้อที่เราได้อ่านไปได้บ่งบอกชัดเจน เป็นเครื่องหมายสำคัญ เป็นเครื่องหมายนิรันดร์เป็นพันธสัญญานิรันดร์ มีจุดจบไหมครับไม่มีจุดจบนะครับพี่น้อง เป็นวันสะบาโตเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ถ้าเรารู้จักพระเจ้าเราก็รู้จักวันสะบาโตถ้าเราไม่รู้จักวันสะบาโตเราก็ไม่รู้จักพระเจ้าและเราก็ไม่รู้จักพระเจ้าที่เป็นพระผู้สร้างครับเราเป็นประชากรของพระเจ้าหรือไม่ อันนี้ก็ฝากถามพี่น้องสมาชิกนะ ถ้าเราไม่รู้จักวันสะบาโตของพระเจ้าเราจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรนะครับอาจารย์ท่านไหนอยากจะเสริมจากประเด็นนี้ครับเชิญครับ
ขอเสริมนิดหนึ่งนะครับคือเป็นหมายสำคัญที่จะให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกลูกของพระเจ้าและเป็นประชากรของพระองค์เนี่ยเหมือนกับว่าคือยกตัวอย่างง่ายว่าเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าเรามีธงชาติไทยเขาก็จะรู้ว่าเราคือคนไทย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเสื้อของเราที่เราใส่อยู่นะติดธงชาติไทย เขาก็จะรู้ว่าคนนี้มาจากประเทศไทยและเป็นคนไทย ดังนั้นก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าคนที่รักษาวันสะบาโตเขาก็จะรู้ว่าคนนั้นคือคนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้า นะครับ คือในในลักษณะเนี้ยคือมันมันเป็นหมายสำคัญที่จะให้เรารู้ว่าเราเป็นใครฮะวันสะบาโต
เสริมตรงนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างวันสะบาโตกับความบริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ วันสะบาโต ซึ่งเป็นหมายสำคัญแห่งการช่วยให้รอดนะครับ เมื่อเราระลึกถึงวันสะบาโต เรารู้ว่าเราจะได้หยุดพัก เราจะได้มีพระพร เราจะได้อยู่กับพระเจ้านะครับ เราจะได้หยุดนมัสการพระเจ้า เราไม่ต้องอยู่ในความเป็นทาสในอียิปต์อียิปต์อีกต่อไปนะครับ ทาสแห่งความบาปอีกต่อไป คือการได้หยุดพักอยู่กับพระเจ้านะครับ เหมือนกับเราต้องทำงานทุกวันเนี่ย ทาสไม่มีวันได้หยุดพักใช่ไหมครับ ต้องทำงานทุกวัน แต่พระเจ้าปลดปล่อยเราให้ออกมาจากความเป็นทาสเพื่อให้เราได้หยุดพัก นะครับ และเมื่อเราไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ย เราจะได้หยุดพักนิรันดร์นะฮะอันนี้ดังนั้นเราอยู่บนสวรรค์เราก็ยังมีการหยุดพักนะครับในการติดสนิทอยู่กับพระเจ้าเสมอ
ท่านอาจารย์อุดมอยากจะมีประเด็นอะไรอยากจะแบ่งปันในประเด็นนี้ไหมครับเชิญครับ
จะพูดให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์วันสะบาโตเป็นวันที่เราเซเว่นแอมติสเนี่ย ระลึกถึงวันสะบาโตแน่นอนเพราะว่าแน่นอนใน อันที่หนึ่งนะคะอยากจะพูดกลับไปว่าองค์พระเป็นเจ้าเนี่ยมันเป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างมาอย่างสวยงามนึกถึงวันหยุดพักนึกถึงวันที่เราจะต้องคือพระองค์ทรงสร้างแต่ละวันอย่างอย่างมีระเบียบแบบแผน แล้วพระองค์ทรงวางไว้ด้วยว่ามีวันที่เจ็ดซึ่งวันเป็นวันที่วันพระองค์หยุดพักและเป็นวันสะบาโตถ้าหากพวกเราทุกคนนะคะ เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่มีความเชื่อเราจะไปที่โบสถ์ไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามเอ่ออย่างเช่นเอ่อสมมติว่าเราไปต่างประเทศเนี่ยไปประชุมอะไรพวกนี้เราจะรู้ว่า คนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาจะมองหาว่าโบสถ์อยู่ที่ไหน เขาจะไม่เขาจะไม่แบบว่าหยุดแล้วก็นมัสการที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าคนที่เป็นเซเว่นติสทุกคนเท่าที่ดิฉันรู้จักนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนพอวันสบาโตปุ๊บเขาต้องมองหาโบสถ์อย่างเช่นหนึ่งว่าเราเราอยู่ที่ในในกรุงเทพเมื่อก่อนนี้นะคะก็จะมีคนมาแล้วมาถามถึงถามเมื่อก่อนนี้เราอยู่โบสถ์เอกมัยนะแล้วก็จะมีคนที่เป็นคนต่างชาติจะไปโบสถ์นานาชาติเนี้ยเขาจะมาแวะถามว่ามันอยู่ซอยนี้มันอยู่ตรงไหนเขาจะมาถามหาโบสถ์
อืม
อย่างอย่างของเราที่นี่อยู่ที่อุบลนี่นะคะก็จะมีคนที่เป็นคริสเตียนเซเว่นแอมติสเขาก็จะเป็นคนใหม่เข้ามาในโบสถ์เขาจะถามหาว่าโบสถ์อยู่ไหนคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราอยากจะไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์แล้วก็ต้องถามหาว่าโบสถ์อยู่ไหนแล้วอยากไปนมัสการไม่ใช่ว่าจะไปนมัสการ โดยลำพังถ้าหากว่ารู้ว่าจะ search เข้าไปเลยสมมติว่าเราไปที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเรา search ไปเลยว่า Seventh Day Baptist Church อยู่ที่ไหนเราก็จะไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์นะคะเพื่อร่วมกับพี่น้องผู้เชื่อค่ะเพราะฉะนั้นการไปโบสถ์สำคัญมากค่ะ
โอเคนะครับ เวลาของเราก็ไปไวมากนะครับ เราจะไปถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้ายเลยนะครับ บอกว่าในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อแปดนะครับ อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อแปดนะครับ อาจารย์ชัยวัฒน์อ่านได้ไหมครับ แล้วก็เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อสิบสี่ อาจารย์อภิวัฒน์ช่วยอ่านได้ไหมครับ
โอเคครับอพยพบทที่ยี่สิบข้อแปดนะครับจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์นะครับ
ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อสิบสี่ครับ อาจารย์อภิวัฒน์
แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตแห่ง พระยะโฮวา พระเจ้าของเจ้าในวันนั้นอย่ากระทำการงาน สิ่งใดๆ คือเจ้าเองหรือบุตราบุตรีของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือโคของเจ้าหรือลาของเจ้าหรือ สัตว์ใช้ใดๆของเจ้าหรือแขกที่อาศัยอยู่ในเมือง ของเจ้า เพื่อ ทาสทาสีของเจ้าจะได้หยุดพักอย่างเจ้า
ขอบคุณมากครับ อาจารย์ชัยวัฒน์ แล้วก็อาจารย์พิวัฒน์นะครับ ใน อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อแปด บอกว่าจงระลึกถึงวันสะบาโต มนุษย์ทุกคนรู้ว่าการพักผ่อนนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญและก็จำเป็นสำหรับร่างกาย ในการที่จะรื้อฟื้น สุขภาพที่ดีขึ้นมาใหม่ ในการที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย พระเจ้าได้รู้กลไกทุกอย่าง เพราะว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้าง พระเจ้าได้รู้วัฏจักรของร่างกายของเราว่ากี่วันควรทำงาน กี่วันควรจะหยุดพักผ่อน และพระเจ้ารู้ว่าในวันที่เจ็ดนั้นเป็นวันที่ดีที่ร่างกายจะหยุดพักผ่อน และพระองค์ได้ตั้งวันที่เจ็ดให้เป็นวันบริสุทธิ์ด้วย และพระองค์สัญญาว่าจะอวยพระพรให้กับเราด้วย อวยพระพรให้กับมนุษย์ และพระองค์สัญญาว่าจะให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ โอ้ นี่เป็น เป็น เป็น และพระองค์ยัง สัญญาว่าจะให้ความชื่นชมยินดีกับเราที่ได้หยุดพักผ่อนกับพระองค์พระองค์ไม่ได้เหน็ดเหนื่อย พระองค์ไม่ได้ต้องการที่จะพักผ่อน แต่พระองค์ต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับมนุษย์
อืม
ต้องการที่จะใช้เวลามีความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ขึ้นเรื่อยๆจงระลึกถึงวันสะบาโตแม้ว่าเราจะรู้วันสะบาโตสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกคนแต่พระเจ้าก็เตือนเราเพราะว่าวันหนึ่งมนุษย์จะหลงลืมวันสะบาโตพระเจ้าเตือนว่าให้เราระลึกถึงวันสะบาโตเพราะว่าวันสะบาโตสำคัญกับมนุษย์ทุกคนนะครับ และวันสะบาโตจะช่วยให้เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราตลอดไปนะครับ อาจารย์อยากจะหนุนใจพี่น้องสมาชิกเกี่ยวกับการรักษาวันสะบาโตยังไงบ้างครับ เราจะมีเวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ
โอเคครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเรามักจะเจอกันตลอดมันก็คือว่าแล้ววันอื่นล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะที่จริงการนมัสการพระเจ้าในทุกวันนั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเราพูดถึงวันสะบาโตเนี่ยวันสะบาโตเป็นวันที่พิเศษของวันอื่นเนาะคือเป็นวันที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้เมื่อกี้อาจารย์เรืองวิทย์ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าเป็นวันที่จะทำให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มันมากมากยิ่งขึ้นไปนะครับแต่กระนั้นนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยการที่จะอธิษฐานในวันธรรมดาหรือวันที่หนึ่งถึงหกด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเข้าใจผิดตรงนี้นะว่าอ๋อเราให้ความสำคัญแต่วันสะบาโตส่วนวันอื่นเราทำอะไรก็ได้นะครับก็คืออยากอยากจะย้ำเราถึงตรงนี้ด้วยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะหนุนใจให้เราระลึกถึงวันสะบาโตของพระเจ้านะครับเพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างของเรา สิ่งนี้จะเป็นตัวชี้หรือว่าเป็นตัววัดเราระหว่าง พระเจ้าแท้และพระเจ้าเทียมเท็จนะครับ ซึ่งเมื่อเรานมัสการพระเจ้าในวันของพระองค์เนี่ย ก็ทำให้เราระลึกว่าเรา นมัสการพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าแผ่นดินนะครับผู้เที่ยงแท้เป็นวันบริสุทธิ์ของพระองค์อย่างแท้จริงนะครับ
ครับก็อยากจะพูดนิดหนึ่งว่าใน วันสะบาโตเป็นเครื่องหมายแห่งการชำระให้บริสุทธิ์นะครับว่าในในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าให้เรามีประชุมบริสุทธิ์ในวันที่วันสะบาโตฉะนั้นเมื่อ เรานมัสการในวันสะบาโต เราจำเป็นจะต้องบริสุทธิ์และการความบริสุทธิ์นั้น ไม่เราไม่สามารถจะทำได้ด้วยตัวเองแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เราบริสุทธิ์ฉะนั้น เป็นสัญลักษณ์ในวันสะบาโตนั้นพระเจ้าจะให้เราบริสุทธิ์เพื่อที่จะเข้าหาพระองค์นะครับ
วันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และได้รับพรแน่นอนขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมารับพรร่วมกันในวันสะบาโตวันไหนๆท่านไม่อาจ ท่านท่านไม่สามารถที่จะ ไปพบปะพูดคุยกับคนที่เป็น เซเว่นเดย์วันนี้แต่ว่าวันนั้นวันที่เจ็ดเป็นวันที่ท่านจะไปทำสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะวันนั้นเป็นวันที่เราจะได้ไปพบกับผู้เชื่อและนมัสการพระเจ้าอย่างมีความสุขในวันสะบาโตของพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ค่ะขอเชิญชวนทุกคนค่ะพวกเรามีความสุขมากที่ได้นมัสการพระเจ้าในวันสะบาโตค่ะและเราเชื่อว่าเราได้รับพรมากมายค่ะ
ครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผมอยากจะอ่านบทสรุปของบทเรียนใน บทนี้นะครับบอกว่าวันสะบาโตเป็นหมายสำคัญแห่งพันธสัญญาที่ยาวออกไปถึงเวลาที่แผนการแห่งความรอดจะสำเร็จ และยังชี้กลับไปที่การทรงสร้าง และในฐานะที่เป็นหมายสำคัญของพันธสัญญาแห่งพระคุณ วันสะบาโตก็ชี้ไปที่การสร้างใหม่ ครั้งสุดท้ายในวันที่พระเจ้าจะทรงสร้างทุกสิ่งใหม่ด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมรับชมรายการนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นและขอบคุณอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับที่ร่วมรายการในวันนี้ และก็หวังว่าในการศึกษาของเราวันนี้การรักษาวันสะบาโตจะช่วยเสริมสร้างชีวิตของเรา ให้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และการรักษาวันสะบาโตจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านและก็อาจารย์ผู้ร่วมรายการและขอบพระคุณนะครับเวลาของเราหมดแล้วจริงๆนะครับวันนี้เราจะพบกันใหม่ในสะบาโตหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใช่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ